สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาไกด์กิจกรรม สมบัติที่สาบสูญนะฮะ วันที่ 2 นั่นเอง ให้ทุกคนเปิดแผนที่มาเลยฮะ มันจะอยู่บริเวณฟอนเทนที่อยู่ใกล้ๆฟอสซิลหัวมังกรน่ะ อยู่ตรงบริเวณนี้เลย ให้ทุกคน teleport มาตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้ตามใจเลย แต่ผมจะขอ teleport มาตรงนี้แล้วกัน หลังจากเรา teleport มาแล้ว ให้เรากด Z ตรงที่น้องมินิหรือว่าซีรีส์เรานั่นเอง กดใช้ซะ แล้วก็ว่ายน้ำไปตามที่น้องบอกได้เลย เราจะเห็นปลากระเบนข้างหน้า แล้วก็ให้ทุกคนไปดูด skill มา แล้วให้ทุกคนไปกดท้าทายในลูกโป่งน้ำซะ กดท้าทายเลยฮะ แล้วก็ให้ทุกคนยิงตรงลูกโป่งสีเหลืองนะฮะ พยายามอย่ายิงโดนลูกโป่งสีดำนะฮะ เพราะว่ามันจะ reset หรือมันจะยุ่งยากนั่นเอง พยายามยิงให้โดนลูกโป่งสีเหลืองเข้าไว้ อันที่ 2 อันที่ 3 จะยากขึ้นมาหน่อย ทุกคนเห็นปะพอเรายิงโดนลูกโป่งสีเหลือง มันจะ reset ทันที แล้วก็เราได้ยิงใหม่ หลังจากนั้นพอเรายิงลูกโป่งทั้ง 3 เหลือง เอ้ยสีเหลืองทั้งหมดแล้วเราก็ไปเก็บลูกแก้วสีม่วงซะ แล้วก็ไปจุดต่อไปกันเลย ไปตามจุดที่น้องซีรีส์หรือน้องมินิบอกนั่นเอง เหมือนเดิมฮะทำเหมือนเดิมเลย อันนี้เราก็ไปกดท้าทายตรงลูกโป่งแล้วก็ยิงตัวสีเหลืองซะ ลูกโป่งสีเหลือง หลังจากทุกคนทำลายลูกโป่งสีเหลืองเสร็จแล้วทุกคนไปเก็บลูกแก้ว แล้วให้ทุกคนไปจุดสุดท้ายได้เลย มันจะอยู่ข้างบนนั่น ให้ทุกคนไปกดท้าทายตรงลูกโป่งนะฟองน้ำนั่นเหมือนเดิม ตรงนี้เราจะได้กำจัดมอน ให้เรากำจัดมอนทั้งหมดซะ แล้วก็จะสำเร็จ monster บริเวณนั้นนะ พวกปลาหมึกอะอย่าไปจัดการมอนทั้ง map ทั้ง world นะ ไม่เอานะหลังจากที่ทุกคนท้าทายเสร็จแล้วให้ทุกคนไปเก็บลูกแก้วสีฟ้า แล้วมันจะบอกตำแหน่งจุดต่อไปที่บอกตำแหน่งจุดขุดสมบัตินั่นเอง ให้ทุกคนตามไปตามแผนที่หรือน้องมินิซีรีส์บอกเลย แล้วให้ทุกคนดำน้ำอยู่ใต้ทะเลนะฮะ มันอยู่ใต้พื้นน้ำเลย หลังจากนั้นให้ทุกคนขุดนั่นเอง แล้วมันจะได้กล่องเลเวล 3มา มันจะมีแค่กล่องเดียวนะวันนี้ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บาย ฝากกด sub ด้วย